คลิกไปเฮ้ย tvman ทุกคน เปิดมาใหม่เลยอ้าวตายเลย อันนี้ไม่ต้องมีคนไปกดนะทุกคน สีแดงคือตายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหถอดหัวเอ้ยอยู่นิ่ง อยู่นิ่งตบหน้าพ่อไป สวัสดีครับผม chincplay วันนี้ก็มาต่อกันที่ Skibidi Toilet EP ที่ 39 ถึง EP ที่ 59 นะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ดู
Wow.
EP ที่ 1 ถึง EP ที่ 38 นะครับ ก็อย่าลืมย้อนไปดูกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ มุมซ้าย มุมซ้าย มุมนี้นะ หลังจากครั้งที่แล้วไททัน speakerman ได้ถูกควบคุมโดยเหล่า Skibidi Toilet ก็เลยทำให้ฝั่งพันธมิตรเสียเปรียบนะครับ โดนบุกไปเยอะมาก ก็ EP นี้มาดูกันต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะเกิดการช่วยเหลือได้หรือไม่ หรือว่าจะแพ้ไปเลยนะครับ ก็มาเชิญรับชมกันได้เลยครับ The Fuck Boom Present เอาล่ะทุกคน โอ้โห เหมือนกับสูสีนะ เมื่อกี้ skibidi ฆ่าได้นะครับ ฆ่า cameraman อันนี้ cameraman ก็ฆ่าได้ แล้วก็ โอ้โห สูสีพลิกไป เฮ้ย tvman ทุกคน เปิดมาใหม่เลย อันนี้ไม่เคยมีมาก่อนนะครับ EP ที่ 1 ถึง 38 ไม่มีนะ นี่โผล่มาเลย 39 มาเลยครับ แล้วก็ฉายรังสีปุ๊บ skibidi ทำอะไรไม่ได้ตัวขยับตัวไม่ได้นะครับ โอ้โห เอาว่ะยกนิ้วให้ก่อน โอ้พอขยับตัวไม่ได้ก็ฆ่าง่ายๆ โอ้ คือแสดงว่า tvman นี้แสดงว่าเป็นเพื่อสะกดจิตแน่เลยทุกคน เอาล่ะ แล้วถือที่ไม่ต้องสู้ บอกไม่ต้องสู้ บอกไม่ต้อง อยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆไป อุ้ย ให้อะไรใส่อ่ะทุกคน อ๋อ เหมือนกับกันรังสีนี่ไง กันแสง อู้ตาย ตาย ตายกันหมด โอ้โห ไปดึงง่ายๆเลยครับ ขยับตัวไม่ได้ บอกเลย ตอนนี้เท่ากับว่าฝ่ายพันธมิตรนะครับ มี3ทีมแล้วนะ cameraman speakerman แล้วก็ tvman นะครับ นี่ให้ใส่ครอบไว้กันรังสี แล้วก็เอาว่ากันรังสีเสร็จ ยังไง ตัวอะไรมาอยู่ในความมืด อะไรวะเนี่ย เป็นหมอกๆนะครับ อุ้ย มาถึงเลยเหรอ มีเลยเหรอ ไททัน tvman อันเนี้ย ฉายรังสีสีแดง รังสีสีแดงทำอะไรได้วะ เมื่อกี้สีม่วงนะครับ อู้ อ้าว ตายเลย อันนี้ไม่ต้องมีคนไปกดนะทุกคน สีแดงคือตายเลย ว้าว ตายกันหมดเรียบ ตายเรียบ เอาว่า อุ้ย เจ๋งเจ๋ง อ้าว มองเราทำไมเนี่ย อย่าบอกนะ มิดใช่ไหมอุ้ย <laughs> เฮ้ย ทุกคน หน้าตาน่ารักจังอะ อันนี้ยังไง ปืนพัดมา ไม่ต้อง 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 ไม่ต้องใช้ปืนนี้นะครับ หูฉายสีม่วง หลุดเลย โอ้ ไม่ต้องใช้แล้ว ปืนอะ ปืนไม่ต้องใช้แล้ว ปืน อุ้ย สู้กันเองด้วยเหรอ เอ้า โดนรังแสงอีกทีนึงสู้กันเองเลย ตอนแรกแค่หลุดนะครับ อีกทีนึงสู้กันเอง เอ้า อะไรอะ อะไรอะเนี่ย อู้หู ตุบ โดนไปเหรอ แล้วนี่ยังไง เฮ้ยมีแว่นด้วย ทุกคนอ๋อเมื่อกี้มันแย่งแว่นแน่เลยทุกคน มันแย่งแว่นไป ชัวร์มันแย่งแว่นอ้าวใช้การไม่ได้รังสีใช้การไม่ได้หนีอ้าว warp ได้ด้วยเหรอ เฮ้ยทุกคน tvman warp ได้ด้วยนะครับ อ๋อ tvman warp ได้แล้วก็นี่ยังไงโอ้ สรุปว่า skibidi แม่งฉลาดทุกคนมันเอาของที่กัน นะครับไปทำเป็นแว่นตา เนี่ยใส่แว่นตากันทุกตัวเลยแล้วรังสีก็ใช้ไม่ได้แต่ว่า อุ้ยสีแดงได้อ๋อมันต่อยแว่นแตกปะ ต่อยปุ๊บแว่นพังนะครับแล้วมันก็เลยใช้รังสีสีแดงแล้วนี่อะไรเนี่ย แล้วนี่อะไรใครยิงอะไรมา วู้ rocket missile เพียบเลยว้าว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 ทุกคนอ้าวนี่ไง speakerman มารวมร่างด้วยเป็นลำโพงกับรังสี รวมกันเลยรวมกันเลยช็อตนี้บุ้มบุ้ม เจ๋งว่ะทุกคนโอ้โหเจ๋งทั้งแบบ tvman นะครับทั้งรังสีแล้วก็ทั้งเสียงโอ้โหนี่ไง combo กันได้แล้วนี่ โดน ควบคุมอยู่นะน่ะ ไททัน speakerman เอาว่ะ โมโหโมโห โมโหเลย นี่อะไร ว้าวโดนมาดิ อันนี้โดนควบคุมอยู่นะไททัน speakerman นะครับสู้กับทีวีไททัน tvman สู้ไม่ได้เลยว่ะทุกคน นั่นไง เฮ้ย speakerman สู้ไม่ได้เลยว่ะ เหมือนตัวเล็กกว่าเยอะเลยทุกคน <laughs> แล้วเป็นกรงเล็บปับไปจับนะครับลำโพงแตกไปหนึ่งเลย โกรธโกรธอ๋อ tvman เหมือนหายตัวได้ว่ะทุกคนเนี่ยมันใช้คาถาหายตัวปุ๊บเหรอหายตัว หายตัวได้ทุกคนเลยแล้วนี่ยังไง โอ้ต้องให้ตัวใหญ่ต้องเล่นแบบรุ่นเดียวกันหน่อย tvman นะครับโผล่มาแล้วตามล่าว่ะทุกคน tvman ตามล่าไททัน speakerman นะครับแต่ว่ามีไททัน skibidi มาแล้วก็ดูดโอ้โหไอตัวนี้มันดูดเข้าหมดเลยนะครับ ยังไงตัวใหญ่พอๆกันต่อยไปหนึ่งทีเฮ้ยเอาว่ะเจอคลื่นเสียงหลบแล้วก็ นะฮะเหมือนก้ามปูอ่ะทุกคนเหมือนก้ามปูอ่ะแทงมา เอาอะไรวะน่ะอ๋อไม่ตายทุกคนตัวดูดตัวที่โดนดูดไปเมื่อกี้ยังไม่ตายนะครับ ยังมีชีวิตรอดอยู่เอาว่ะ แล้วต่อไปนะครับเหมือนกับ ไททัน tvman พยายามตามล่าไททัน speakerman นะไปทุกที่เลยทุกคนดูดิ หายตัวตามไปทุกที่เลย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ว้าวเกาะกันได้นะครับแล้วก็ยังสีแดงไปลืมใส่แว่นมาหรอน้องลืมใส่แว่นมาหรอโอ้ว่าสีแดงเฮ้ยโอ้โหมันล่อตัดทิ้งเลย เฮ้ยโอ้โหมันตัดเกาะ มันตัดเกาะเราปึ๊บต่อยไป โอ้หลุดหมดเลยเกาะหลุดหมดโอ้โหเป็นตะขอเกี่ยวมาตะขอเกี่ยวมาตรงหน้า เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ไททัน speakerman โอ้โหที่โดนควบคุมอยู่นะครับโดนลุมว่ะไททัน tvman จังหวะนี้ โอ้เพียบเลยแล้วมันจะเข้าควบคุมแต่ว่าไม่ทันนะครับหายตัวได้ก่อน โอ้เกือบโดนแล้วเกือบเสียไป2ตัวแล้ว คือตอนนี้ไททัน cameraman ก็เจ็บอยู่นะครับ ส่วนไททัน speakerman เฮ้ยนี่ใครอ่ะทุกคน ไททัน speakerman ก็โดนควบคุมใช่ป่ะ tvman เมื่อกี้ก็โดนเจ็บอีกโอ้โห เกือบโดนควบคุมนะเมื่อกี้ นี่อะไรอ่ะทุกคน cameraman ตัวนี้ถือที่ดูดซ่วม เอาว่ะดึงไปปืนพาร์ทมาหายเอาดิหลุดดิหลุดจากการควบคุมนะครับ ใครที่ไม่ได้ดู EP ก่อนก็อย่าลืมไปย้อนดูก่อนนะเฮ้ยมีใบเลื่อยมาโอ้โหโอ้โห skibidi ใบเลื่อยนะครับอันเนี้ย เป็นกงจักรเลย เอาว่ะแล้วนี่ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย โอ้ไม่ดีละไม่ดีละบอกว่าไม่ดีละ ไม่ดีแล้วโดนใบเลื่อยนะครับ เฮ้ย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 อะไรอ่ะ อ๋อโดนปลาเป็นอัพเฮ้ยทุกคน Woman TV ป่ะ TV Woman อันเนี้ย TV Woman ว่ะ โอ้โหฉายรังสีทีเดียวตายเลยเอาละกงจักรมาสู้ยังไงดีสู้ยังไงดีไม่หลบด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหทอดหัว ไปควบคุมมะเนี่ยเฮ้ยเอาว่าทอดหัวควบคุมได้ ข้างเราก็มีตัวควบคุมเหมือนกันนะครับเป็นไง โอ้โห ฝั่งตรงข้ามมีการแบบมาควบคุมได้เราก็มีตัวควบคุมอันนี้ยังไงเนี่ยเฮ้ยเขินเขิน ปุ๊บ หายตัว พาเราวาร์ปมานะครับ อันนี้พา cameraman warp มาส่งที่ฐานแน่เลยเต้นเต้น อันนี้นี่ไงฐานจริงด้วยอันนี้ฐาน cameraman นะครับแต่เมื่อกี้ tvman ก็เข้าออกได้ตามสบายเลยนะวาร์ปมา เตือนภัยเตือนภัยเตือนภัยเกิดอะไรขึ้นโอ้โดนจู่โจมโดนจู่โจมเพียบเลย โอ้ skibidi พ่นไฟได้ด้วย โอ้โห พ่นไฟได้ด้วยนะครับโอ้โหยิง rocket เอาดิมีปืนใหญ่ตุ้มล่วงไปหนึ่งทีแล้ว rocket มันมาอีกทีหนึ่งปืนใหญ่พังนะครับ อ้าวแล้วนั่นฮีโร่อีกแล้ว ตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่าถือที่ดูดซ่วมไป ว้าวรักษาหายแล้วเหรอ อันนี้ไททัน cameraman นะครับ อู้มีอาวุธใหม่ด้วยมีค้อน ไปขอทองมาป่ะเนี่ยไปยืมทองมาอุ้ยพ่นไฟอะไรอะไรพ่นไฟอะไรพ่นไฟนี่ต้องไฟสีฟ้านี่เรียบร้อย อ้าวอ้าวอ้าว ใครมันยิงมาใครมันยิงมาอุ้ยแม่เหล็กดูดขึ้นมาแล้วก็เหวี่ยงไป ตายนะครับเจ๋งเอ้ยเอาอีกแล้วตอนนี้ นี่นะครับมาเลยว่ะ อันนี้คือไททันตัวแรกที่ออกมาเลยนะไททัน cameraman นะครับยกนิ้วกันหมดเลย แก๊งนี้คือแก๊งยกนิ้วอ่ะทุกคน อุ้ยบินเหาะไปแล้วก็ยิงยิง เอาว่ะ เหยียบไปครับตุ้มตุ้มไปบุกฐานมันคืนหรอแล้วใช้คนเดียวเนี่ยหรอโอ้โหไปคนเดียวครับอ้าวทุบ ทุบไม่ตายก็รังสีไปดิบึ้ม แล้ว rocket อุ้ยอุ้ยอุ้ยจับคอ จับคอเหวี่ยงมาแล้วก็ยิงเข้าไปตายเปล่า อันนี้คือ cameraman นะครับไททัน cameraman ต่อยไปหนึ่งทีรังสีวืบไอ้นี่น่าจะแรงนะทุกคน เฮ้ยไม่ตายเหรอต้องดึงเลยเหรอ เฮ้ยทุกคน โอ้โหไม่ตายว่ะถึงกับต้องดึงเลยว่ะแล้วนี่ ไอตัวเดิมป่ะเนี่ยตัวเดิมป่ะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมาดิมาดิมาดิ ก็มาดิครับเรียกมาก่อนเรียกมาคุยกันก่อนแล้วนี่อะไร อ๋อโดนตัดมือไปแล้วนะครับ cameraman ตัวปกตินี่ไงไอตัว <laughs> ที่ปั๊มส้วมนะครับโอ้ปั๊มยัดเข้าไปเลย ตุ้มโอ้โหโดนกำลังเสริมมาทุกคนอันนี้กำลังเสริม cameraman นะครับ เอาว่ะ อะไรอ่ะเฮ้ยมี woman เหรอ Camera Woman อันเนี้ย ทำอะไรได้ Camera Woman นะครับตู้ เฮ้ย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 จึ๊บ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 สีแดงเฮ้ยโดนควบคุมมั้ยเนี่ยอ๋อไม่ใช่เปลี่ยนเป็นโหมดต่อสู้แล้วก็ยิงยิงยิงตุ้มตุ้มโอ้โห ก็คือล็อกเป้านะครับล็อกเป้าแล้วก็เป็น missile นะฮะสำหรับ Camera Woman ตู้ TV Woman ได้ป่ะนะทุกคน TV Woman ดูโหดนะ ดูแบบฉายรังสีตุ้มตายแล้วก็ถอดหัวไปได้นะครับ อันนี้ก็ เป็นการต่อสู้กัน โอ้โหเหมือนจะฝ่ายพันธมิตรจะกลับมาชนะเฮ้ยตัวอะไรมาตัวใหม่ ยิงทีหายเลยตัวอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยมาดิ มาดิพี่เรามาละลูกพี่เรามาแล้วหายไปเลยไงทุกคนมันหายไปเลยไง อะไรวะ ออกมาได้ออกมาได้กำลังเสริมออกมาได้นะครับโอ้มีรถถังยักษ์นะครับ ตอนนี้เหมือนกับว่าเราต้องไปไอ้นี่ป่ะตามช่วย speakerman ไททัน speakerman ที่โดนควบคุมอะครับ อันนี้มีหน้าจอด้วยหรอก็ไม่ต้องเอ้ยไม่ใช่อ๋ออย่าเล่นอย่าเล่นเฮ้ยมีคนมา นี่ยิงทีเอ้ยอยู่นิ่ง อยู่นิ่งตบหน้าพ่อไป เอาว่ะเฮ้ยนี่ไอ้แมงมุมมันยิงมาโดนไปดิล่วง โอ้โหดึง โอเคอ้าวเฮ้ยหัวขาดเลย ใครอะ อ๋อไอตัวเร็วไอตัว The Flash ไอตัว The Flash นี่อุ้ยอุ้ยคอหลุดเลย เอาว่าฉายรังสีรอบตัวแล้วก็โอ้โหหยุดนิ่งอ้าวแล้วโดนปักเข้าไปที่หัวนะครับ น่าจะเสร็จเรียบร้อย อ๋อมีหุ่นยนต์ด้วย มีหุ่นยนต์ด้วยนะครับ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง โอ้ยวิ่งไปกอด ไอ้นี่อย่าไปกอดสาว ไอ้นี่อย่าไปกอดสาวนะครับ cameraman เฮลเฮลเลยนะ TV Woman บอกว่าไม่เล่นด้วยนะครับ เอาว่ะแล้วนี่ไปบุกฐานทัพป่ะไปบุกฐานทัพ skibidi นะครับ ยังไงมี skibidi มาปล่อย โอ้โหปล่อยระเบิดนะครับแต่ก็ล่วงไป ภาคหลังๆนี่คือตัวบินได้เพียบเลยทุกคนมันเหมือนมี ไอพ่นป่ะใช่ไหมมันเหมือนมีไอพ่นทุกตัวเลยอะ ที่มันบินได้อะ เอาว่ะ แล้วนี่ยังไง มี กองกำลังมา โอ้ยตัวนี้กองกำลังมา แล้วพี่ยักษ์โอ้โหต้องให้ลูกพี่ออกโรงลูกพี่ไททัน cameraman ออกโรงนะครับแล้วมัน แล้วตัวใหญ่มาอุ้ยพ่นพิษ โอ้โหตายเลย ตุ้มโอ้โหแล้วรถถังเราพังเลยนะครับมันเอาพิษมา ชิบหายแล้วรถถังที่จะยิงพลาสมาไปช่วยspeakerman นะครับไททัน speakerman พังเลยว่ะทุกคน มันล่อให้แบบพี่ใหญ่ของเราไปสู้ตัวอื่นนะครับ อุ้ยหันหลัง <laughs> หันรอบตัวหันคอได้รอบทิศนะครับ เอาว่ะ Tank destroy บอกว่ารถถังถูกทำลาย เกิดอะไรขึ้น ไม่ดีละไม่ดีละทุกคนหน้าบึ้งเลยไม่ดีแล้วรถถังถูกทำลายนะครับทำไมไม่สร้างหลายๆคันวะเฮ้ย ติดไฟมาเลยวิ่งหนีวิ่งแบบนารูโตะด้วยนะวิ่ง แบบนารูโตะด้วยนี่ไง ไททัน speakerman โดนบังคับอยู่แล้วก็โอ้โหฆ่าพวกเดียวกันเองนะครับเพราะว่าโดนบังคับ โดนควบคุมอยู่นะ ต้องหนีว่ะทุกคนต้องหนีกันว่ะ ปึ้มปึ้ม โว้สั่นสั่นสั่นหัวระเบิด ตาย ทำไงดีทุกคนแล้วพี่ใหญ่เราไปไหนแล้ว นี่ไงโอ้โหฆ่าพวกเดียวกันเองหมดเลยเนี่ยรังสีพลาสมาตุ้ม ไม่เข้าอ่ะทุกคนมันเล็กไปอ่ะมันต้องใช้คันใหญ่มาแล้วนี่ ไททัน cameraman บอกว่าอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบนี้ยิงมายิงมามีโล่มีโล่ต่อยเป็นหูตัวใหญ่ตัวใหญ่มาดิตู้แล้วก็ดูดมานี่เป็นแม่เหล็กนะครับไออันเนี้ย เป็นแม่เหล็ก บึบตุ้มเอาว่ะ แล้วยังไง โอ้โหอันนี้มันมาช่วยว่ะทุกคน ต่อยทีเดียวตายเลยป่ะนะ Skibidi Toilet นะไททันมาอุ้ยเอาว่ะไปเอาออกได้ป่ะไปเอาออกได้ป่ะ ไอตัวดูดซ่วมโอ้โหไม่ได้ทุกคนตัวดูดซ่วมเฮ้ย เฮ้ยรอดมาตั้งนานตาย โอ้โหพี่เขารอดมาตั้งโอ้โหโดนไฟว่ะนี่ต้องเจอไฟทุบไปอีกทีนึงเอาว่า 1-1แล้วสินะ 1-1 แล้ว ไททัน cameraman vs ไททัน speakerman นะครับ 1-1 แล้วตอนเนี้ยอุ้ยไม่ 1-1 โอ้โหโดนแทงโดนซามูไรนะครับ skibidi ซามูไรเหรอ บ้าตบเข้าไปหนึ่งทีแล้วก็ ทุบไป ตายมันจะเข้ามาควบคุมโอ้รู้ทันยังรู้ทันอยู่ยังรู้ทันอยู่ หูหันกันมาโดนลุมว่ะทุกคน เอาดิ TV Woman ช่วยได้ปะช่วยได้จับมือไว้อย่า TV Woman จับมือไว้ ปึ๊บ สู้ๆเอาว่ะช่วยกันยิงถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ หนีไปแสดงว่าช่วยได้ปะ เอาว่ะเฮ้ยเหมือนจะช่วยได้ เนี่ยตายแล้วตายแล้วไอ้ตัวควบคุมตายแล้ว แจ๋ว โอ้ นี่ไง เอาว่ะเกมพลิก3ไททันของกลุ่มพันธมิตรนะครับตัวหลักคือได้กลับมาอยู่ทีมหมดแล้วนะครับ โอ้เศร้าเลยเพลงเศร้าขึ้นเลยทุกคนเพลงเศร้าขึ้นมาเลย โอ้เฮ้ยข้าทำอะไรลงไป เขาไม่ผิดนะทุกคนเขาโดนควบคุมแต่ว่าโมโหอย่างเงี้ยเศร้าแน่นอน ยกนิ้วนะครับ ไททันทุกคนลองคิดดูลองเกิดเป็นไททัน speakerman อะแล้วแบบฆ่าพวกตัวเองไปเยอะขนาดเนี้ยโอ้โห เศร้าแน่นอนนะครับนี่ยังไงหนี <laughs> ไอ้ตัวใหญ่นะฮะ หนีตัวใหญ่ยังไงโอ้โห อ๋ออาจจะเป็นโซนป่ะโซนนี้ก็อาจจะแพ้ป่ะทุกคนอ๋อมาแล้ว นี่ไงไททัน speakerman มาแก้แค้นว่ะแค้นยิงยับเลยว่ะยิงยับเลยว่ะนี่มาควบคุมกูหรออย่าบอกว่าจะโดนควบคุมอีกรอบนะ คือเองไม่ไปแบบเนี่ยมันจะโดนอีกแล้วจะโดนอีกแล้วทุกคนทำไมไม่ไปแบบว่าหาอะไรมาปิดก่อน ไปอัปเกรดก่อนไหมแล้วค่อยแบบ โอ้โหโดนล้อมว่ะโดนล้อมว่ะยิงมาอู้ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตุ้มตั้มตายปะน่ะ ยังไม่ตายครับเหาะมาแล้วก็โอ้ยท่านี้คล้ายๆแบบไอรอนแมน2มีใครเคยดูบ้างที่มันแบบเป็นเลเซอร์ตรงมือแล้วหมุนอะปุ้ม เอาว่ะ เฮ้ยอะไรอะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ <laughs> ไททัน cameraman บอกไม่ได้ทำอะไรเลยอ้าวล่วงล่วงล่วงเฮ้ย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 ล่วงล่วง เออเริ่มกลับมาได้เปรียบนะครับ ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนเริ่มกลับมาได้เปรียบนะฝั่งพันธมิตรนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเขาคงมีการแก้เกมกันนะ เหล่า Skibidi Toilet นี่ไงไททันมาช่วยกันเลยมาคู่ครับมาคู่ครับ2ไททันอัดปากไปจ่อไปที่ปากอันนั้นอีกตัวหนึ่ง เข้าไปครับนัวเข้าไปนัวแล้วนี่ยังไง ยัดระเบิดยัดระเบิดเข้าไปตูมเรียบร้อย เอาว่ะเริ่มพลิกกลับมาครับ สวยงามสวยงาม เอาว่ะ cameraman กับ speakerman ส่วน tvman คือเจ็บหนักนะครับจาก ตอนก่อนหน้า แล้วนี่ยังไง ปึ๊บ โอ้ยมีคนไอ้นี่ก็เต้น <laughs> ไอ้ตัวเต้นนี่ก็เต้นอย่างเดียวเลย เอาว่ะ อู้ สวยงามจับมือพันธมิตรนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่ 39 ถึง EP ที่ 59 เรา cameraman แล้วก็ speakerman ได้ไททันของตัวเองกลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ส่วน tvman ได้รับบาดเจ็บอยู่นะสำหรับไททันฝั่งพันธมิตรก็กลายเป็นได้เปรียบอีกครั้งนะฮะส่วน Skibidi Toilet ก็คงต้องแก้เกมต่อไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีไม้ตายหรือว่ามีตัวอะไรมาเพิ่มนะครับในการต่อสู้ครั้งนี้มันยังไม่จบง่ายๆนะครับโอเค ถ้าเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าอยากให้ทำต่อหรือไม่ถ้าเกิดอยากดูต่อคอมเมนต์กันบอกกันไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขอตัวลาไปก่อนแล้วบ๊ายบาย